สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็มีโค้ดไอเทมสามารถใส่ได้ทุกคนฟรียกเซิร์ฟนะครับผมอ่าใครที่อยากได้โค้ดหรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครกดติดตามแล้วคอมเมนต์ลงด้านล่างให้ด้วยนะครับผมผมจะสุ่มการอ่าผมจะทำการสุ่มแจกบัตร Garena ให้นะครับทุกคน อ่าก่อนที่เราจะมาใส่โค้ดกันนี้ไปดูกิจกรรมของฟรีวันนี้ก่อนนะครับผมทุกคน อ่ากดมาตรงที่กิจกรรมนะครับผมแล้วก็เล่นรับเหรียญของรางวัลนะครับทุกคน เรามาเล่นตรงนี้นะครับล็อกอินเล่นสิบเกมอะไรต่างๆนะครับผมก็จะได้รับอันนี้แล้วก็ มาแลกอ่าของได้ต่างๆมี skin ปืนมีชุดตัวละคร skin รถอะไรต่างๆนะครับผมมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม แล้วก็อ่า โหมดใหม่นะครับทุกคน ถ้าใครเข้าไปเล่นโหมดใหม่นะครับผมหนึ่งเกมก็จะได้บัตรโกหนึ่งอันนะครับผมเล่นสามเกมก็จะได้อ่า กรอบรูปนะครับผมชิ้นส่วนความทรงจำนะครับผม อ่าสามร้อยนะครับทุกคนถ้าใครเล่นครบหกเกมนะครับรับไปเลย skin ปืนดาบนะครับผมโอ้โหสุดยอด อย่างแจ่มอะครับทุกคนเรามาจับใส่ดูโอ้โหอย่างเท่ สวยมากเลยครับทุกคน อ่าใครที่เข้าเกมก็อย่าลืมไปทำเอานะครับทุกคนเป็นกิจกรรมนะครับผมรับของฟรีนะครับทุกคน อ่า เรามาแจกโค้ดกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวคลิปยาวไป กดมาตรงที่ประกาศนะครับถ้าใครใส่โค้ดมาเป็นแล้วก็กดมาตรงที่ แลกโค้ดไอเทมนะครับเห็นไหมซ้ายมือนะด้านล่างสุดเลยนะครับใครใส่ไม่เป็นก็กดตามนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับผมมันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับ อ่าสลับโค้ดไอเทมนะครับผมก็จะปักหมุดลงด้านล่างใต้คอมเมนต์ให้นะครับใครที่เข้ามาดูก็ไปคัดลอกเอาโค้ดแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนอ่าใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่าใครที่กดติดตามแล้วนะครับให้คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับผมติดตามแล้วนะครับพี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน แล้วผมก็จะทำการสุ่มแจกบัตร Garena หรือว่าแจกเพชรฟรีให้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย